และในบางครั้งคุณอาจมองการทำธุรกิจเครือข่ายเหมือนการเดินขายของแบบเคาะประตู เพราะว่าคุณได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายครั้งแรก เมื่อผู้จำหน่ายเคาะประตูบ้านคุณเพื่อพยายามขายของบางอย่างให้กับคุณ ซึ่งแท้จริงแล้ว มีลักษณะบางอย่างที่แยก MLM ออกจากการขายตรง นั่นคือหากคุณอยู่ในธุรกิจ MLM คุณอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวคุณเอง แต่ไม่ใช่โดยตัวคุณเอง การเข้าร่วมธุรกิจคือคุณจะซื้อสินค้าในราคาขายส่ง คุณควรใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองด้วย หลายคนเข้าร่วมธุรกิจเพราะมีเหตุผลข้อนี้ หลังจากนั้นคุณก็จะเริ่มเอาจริงเมื่อคุณซื้อสินค้าในราคาขายส่ง ถ้าคุณต้องการคุณสามารถขายปลีกและคุณจะได้ผลกำไร คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าคุณต้องขายปลีก คุณจึงประสบความสำเร็จ บางบริษัทถึงกับกำหนดยอดขายให้สมาชิกทำยอดตามเป้าเพื่อเขาจะได้รับผลตอบแทน คุณสามารถขายถ้าคุณต้องการ หรือถ้าคุณจำเป็นต้องขายเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนก็ขายไปเถอะครับ แต่หากคุณต้องการสร้างรายได้มหาศาลแล้วล่ะก็ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนั้นมาจากการสร้างองค์กร ประเด็นสำคัญ ให้การขายเป็นสิ่งที่ตามมาจากการสร้างองค์กรโดยธรรมชาติ คนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะเขาทำสิ่งที่กลับกัน คือเขาพยายามสร้างองค์กรโดยการขาย หากคุณอ่านบทเรียนต่อๆไปของ Napkin Presentations คุณจะเข้าใจในหลักการนี้ คำว่า ขาย เป็นความคิดทางลบในจิตใจคนถึง 95% ในธุรกิจเครือข่ายคุณไม่จำเป็นต้องขายตามความเข้าใจของโลก แต่อย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์ต้องเคลื่อนไหว มิฉะนั้นจะไม่มีใครได้รับเงิน ดอนเฟเลอร์ ได้นิยามคำว่าขายไว้ว่าการโทรศัพท์ไปหาคนแปลกหน้า เพื่อขายของบางอย่าง ที่เขาอาจไม่จำเป็นต้องใช้หรือไม่ต้องการ ขอยืนยันอีกครั้งผลิตภัณฑ์ต้องเคลื่อนไหว มิฉะนั้นจะไม่มีใครได้รับเงิน MLM สามารถเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า Network Marketing เมื่อคุณสร้างองค์กรแท้จริงแล้ว คุณกำลังสร้างเครือข่ายที่ใช้ในการกระจายสินค้าของคุณเอง การขายนั้นยังคงเป็นรากฐานของธุรกิจเครือข่าย เพียงแต่การขายในธุรกิจเครือข่ายนั้น มาจากการที่ผู้จำหน่าย แบ่งปัน ให้กับเพื่อนและญาติพี่น้องของเขา ไม่ใช่ให้กับคนแปลกหน้า การสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ให้ประสบความสำเร็จคุณต้องสร้างความสมดุล คุณต้องอุปถัมภ์และสอน MLM ให้กับคนอื่น และในกระบวนการนี้เองคุณจะสามารถสร้างลูกค้าได้ ซึ่งก็คือเพื่อนๆ หรือญาติพี่น้องของคุณ อย่าพยายามอุปถัมภ์คนทั้งโลกด้วยตัวของคุณเอง จงจำไว้ว่า Network Marketing คือการสร้างองค์กรผู้จำหน่ายจำนวนมาก แต่ละคนขายคนละเล็กคนละน้อย ซึ่งดีกว่าการใช้คนจำนวนน้อยๆขายของปริมาณมากๆ บริษัทธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่ไม่ต้องเสียเงินปริมาณมหาศาลไปกับการโฆษณา เพราะสุดยอดแห่งการโฆษณาก็คือการบอกแบบปากต่อปากของสมาชิก ดังนั้นบริษัทเครือข่ายจึงมีเงินมาใช้ในการพัฒนาสินค้าได้มากกว่าบริษัททั่วๆไป ดังนั้นคุณภาพสินค้าจึงมักดีกว่าสินค้าคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันที่พบตามร้านขายปลีก คุณจึงเพียงแค่แบ่งปันสินค้าที่มีคุณภาพสูงกว่าสินค้ายี่ห้ออื่นๆในหมวดเดียวกัน ให้เขาเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อใหม่ ซึ่งคุณได้ทดสอบด้วยตัวคุณเองแล้วว่า มันดีกว่า คุณคงเห็นแล้วว่านี่ไม่ใช่การเดินไปเคาะประตูตามบ้านเพื่อขายสินค้าให้กับคนแปลกหน้า ธุรกิจเครือข่ายที่ผมรู้จักสอนว่า การที่คุณแบ่งปันคุณภาพสินค้าและบริการให้กับเพื่อนของคุณ ทั้งหมดนี้แหละที่การขายเข้ามาเกี่ยวข้อง จริงๆควรใช้คำว่าการแบ่งปันมากกว่าการขาย เพราะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ข้อแตกต่างอีกอย่างของ MLM กับการขายตรง นั้นคือการอุปถัมภ์ผู้จำหน่ายคนอื่นๆ บางบริษัทอาจใช้คำว่าการหาสมาชิกใหม่ อย่างไรก็ตาม การอุปถัมภ์กับการหาสมาชิกนั้นต่างกันอย่างแน่นอน คุณอุปถัมภ์คนบางคนแล้วสอนให้เขาทำสิ่งที่คุณทำอยู่ เพื่อให้เขาสร้างธุรกิจของเขาเอง การอุปถัมภ์คนบางคนกับการทำให้คนบางคนเซ็นใบสมัครนั้นต่างกันมาก เมื่อคุณอุปถัมภ์ใครบางคนคุณกำลังให้คำมั่นสัญญาที่จะช่วยเขาจนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จ หากคุณไม่ประสงค์ที่จะให้คำมั่น คุณกำลังทำร้ายเขาถ้าคุณทำให้เขาเซ็นใบสมัคร ณ จุดนี้ สิ่งที่คุณต้องการคือความตั้งใจจริงที่จะช่วยให้เขาสร้างธุรกิจของตัวเอง